สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับที่ เท่าไหร่นะครับ สี่ พฤษภาคมนะครับ ก็เป็นวันหยุดนะครับเนาะก็จะมีเรื่องดีๆนะครับ มาให้พวกเราได้เรียนรู้กันในวันหยุดนะครับ ในหัวข้อนะครับเรื่องนะครับความเสี่ยงที่คนไข้ควรทราบก่อน ทำการผ่าตัดลดขนาดหน้าอก นะครับ มันอาจจะเป็นปัญหาของคนส่วนน้อยนะครับ เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่หน้าอกไม่ได้ใหญ่เหมือนฝรั่งนะครับนะส่วนน้อยนะครับที่มีหน้าอกแบบนั้นนะครับ ซึ่ง มันก็มีมีปัญหาแบบคนหนักอกนะครับ เช่นอะไรบ้างเนาะใส่บราแล้วขนาดใหญ่ใช่ไหมครับทำให้มี รอยกดปวดไหล่รอยพับทำให้เกิดรอยชื้นขึ้นเชื้อรานะครับ หรือแม้กระทั่งว่าเป็นที่ต้องตา ของหนุ่มๆมากจนเกินไปขาดความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็เป็นปัญหาของชนกลุ่มน้อยนะครับที่มีทางออกนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วกดสั่นกระดิ่งนะครับให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับ ทุกวันนี้นะครับเดินด้วยกำลังใจล้วนๆเลยนะครับเนาะอยากทำคลิปดีๆนะครับให้เป็นข้อมูลนะครับให้คนไข้ได้มาดูร่วมกันไลฟ์นะครับหรือแม้กระทั่งดูย้อนหลังนะครับ เพื่อให้คนไข้และคนไทยทุกคนมีความรู้นะครับในการดูแลตัวเองนะครับ เพื่อรับการรักษาหรือได้รับคำปรึกษาทางด้านศัลยกรรมในอนาคตต่อไปนะครับ เข้าเรื่องเลยก็แล้วก็แล้วกันนะครับเนาะ หน้าอกที่ใหญ่มากๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่คุณผู้หญิงก็อยากมีหน้าอกใหญ่ๆใช่ไหมครับจะได้ก็เป็นธรรมดามันดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับเนาะแต่ว่าการมีหน้าอกที่ใหญ่มากๆนะครับ บางทีมันก็มีผลเสียเช่นกันอย่างที่เรียนข้างต้น ไม่ว่าจะเป็น รอยกดบริเวณหัวไหล่ทำให้เกิดอาการปวดได้นะครับ หรือแม้กระทั่งบุคลิกภาพเสีย คนไข้มักจะชอบห่อไหล่เพื่อปิดบังหน้าอกตัวเองนะครับ หรือแม้กระทั่งรอยพับนะครับบริเวณใต้ราวนมที่อาจจะมีการเสียดสี มีเหงื่อไคลนะครับ หรือแม้กระทั่งเกิดเชื้อราขึ้นได้ นะครับเนาะงั้นการใหญ่แต่พอประมาณเนี่ยจริงๆก็น่าจะดีสักกว่านะครับ แต่บางคนก็โดยพันธุกรรมนะครับ หรือความผิดปกติบางอย่างทำให้มีหน้าอก ใหญ่โตมโหฬารขนาดนั้นนะครับ ตอนใส่บราใส่เสื้อผ้าก็อาจจะดูสวยนะครับ แต่ตอน นูดตอนไม่มีเสื้อผ้าเนี่ยบางทีมันก็จะตามมาด้วยปัญหาในระยะยาวคืออาจจะมีปัญหาเรื่อง เต้านมหย่อนคล้อยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่สวยงามนะครับ งั้นการมี หน้าอกแต่พอประมาณเนี่ยคือไอเดียที่ดีไอเดียที่สุดอยู่ในหน้าอกที่อยู่ในอุดมคติที่สุดนะครับ มีพอประมาณนะครับเนาะ พอใส่เสื้อผ้าสวยงามนะครับ พอ attraction คือดึงดูดเพศตรงข้ามได้ประมาณนึงนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ของเขาโดยธรรมชาติคือให้นมบุตรได้ ผมว่าเท่านี้ก็perfect แล้วนะครับเนาะ ทีนี้เรามาหาจุดสมดุลของมันกันนะครับ เนาะ ก็ เมื่อมีขนาดใหญ่มาสุด ก็ต้องมาลงท้ายด้วยการลดขนาดหน้าอกนะครับ หลักการของการผ่าตัดลดขนาดหน้าอกคือลดปริมาตรของหน้าอกลงนะครับ ทีนี้ปริมาตรนั้นประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็ดูจากรูปเลยนะครับ ก็เป็นผิวหนังนะครับที่ถูกยืดออกนะครับ หนึ่งก็ต้องลดผิวหนังลง สองก็ต้องลด ตัวต่อมเนื้อนมลงนะครับ ซึ่งก็เป็นเนื้อเยื่อที่ลึกอยู่ลึกลงไปนะครับ และที่สามคือเนื่องจาก ตัวเต้านมนี่มันใหญ่มากนะครับ มันก็จะดึงให้ตัวหัวนมนะครับ มันล้างลงมาทางด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องของการย้ายตำแหน่ง หัวนมให้กลับไปอยู่ในตำแหน่งเดิมด้วย นะครับ ก็ถือเป็นผ่าตัด ที่ใหญ่นะครับ ใช้เวลาในการ ผ่าตัดไม่ได้นานมากนะครับ แต่เวลาของส่วนส่วนใหญ่ในการผ่าตัดเนี่ยจะไปอยู่กับการเย็บแผลให้สวยนะครับ เช่นถ้าทำหน้าอกประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ ลดขนาดหน้าอกเนี่ยตัดออกรวมเย็บด้วยเนี่ยก็ตกประมาณสองชั่วโมงครึ่งจนถึงสามชั่วโมงเลยนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับเนาะ เนาะงั้นเนี่ย BreastReductionSurgery ก็จะเป็นคำตอบสำหรับคนที่หน้าอกใหญ่ นะครับเนาะที่จะต้องการลดขนาดลง นะครับ ทีนี้เนี่ยความใหญ่ของมันก็มีดีกรีของมันนะครับ เช่นใหญ่มาก ใหญ่น้อย ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยนะครับ มันการตัดเนื้อเยื่อออกมันก็ไม่เท่ากันนะครับ ดังรูปนี้นะครับ ถ้าหน้าอกใหญ่ไม่ได้มากนักอาจจะตัดแบบ โดนัทก็ได้นะครับ แล้วก็เอาเนื้อข้างในออกนะครับ แต่ถ้าผิวหนังหย่อนคล้อยเยอะมากนะครับ ก็อาจจะต้องเป็นรูป lollipop ก็คือมีรอบปานนม แล้วก็ มีขีดข้างล่างลงมาหน่อยหนึ่ง lollipop ก็คือเหมือนลูกอมยิ้มอะครับเนาะ หรือถ้ามากกว่านั้นอีกนะครับ นอกจากจะเป็นทรง lollipop แล้วอาจจะต้องมีรอยขวางตรงนี้อีกนะครับ เพื่อที่จะตัดหนังเกินส่วนข้างนั่นออกด้วยนะครับเราเรียกว่า anchor หรือเป็นตัวสมอเรือนะครับออกนะครับจะสังเกตว่า BreastReductionSurgery เนี่ยแผลเยอะนะครับ จะไม่ไม่เหมือนแผลเสริมหน้าอกธรรมดานะครับงั้นคนไข้ก็ต้อง เข้าใจไว้ก่อนนะครับ รูปทรงที่จะได้มานะครับ ก็ต้องแลกมากับแผลที่เยอะพอสมควรนะครับ เนี่ยแผลประมาณนี้ อย่างที่บอกนะครับ หัวนมเนี่ยครับ เนื่องจากมันใหญ่มากมันจะหย่อนคล้อยใช่ไหมครับ มันก็ต้องยกขึ้น ลดขนาดปานนมด้วยนะครับ ตัดเนื้อนมออก ไม่ได้เฉพาะผิวหนังนะครับ สีแดงๆนี่คือเนื้อนมที่เราต้องเอาออกไปด้วยนะครับ แล้วก็เย็บมันเดรฟก็หากัน ในแนวตรงกลาง งั้นแผลก็จะเป็นรอบปานนม ลากยาวแนวดิ่ง แล้วก็ ตัดขวางตัวนี้นะครับ เพื่อดึงทุกอย่างให้มันเข้ามาอยู่ในรูปทรงของเต้านมที่สวยงาม นะครับ แผลเยอะไหมฮะ เยอะเนาะ เมื่อ เยอะหน่อยแต่ก็เพื่อรูปร่างที่ดีขึ้นหลังผ่าตัดนะครับ มันก็ต้องแลกกันเนาะ ทีนี้เนี่ย ขั้นตอนการผ่าตัดยังไงบลาบลาบลาเนี่ยผมข้ามไปก่อนนะครับ แต่ว่าจะเล่าให้ฟังดังนี้ว่าความเสี่ยงที่มันเยอะขึ้น นะครับ ที่เราจะต้องทราบว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างน้อยก็เป็นข้อมูลในการตัดสินว่า เรายอมรับความเสี่ยงเหล่านี้ได้ไหมนะครับเนาะ มันไม่ได้แปลว่าความเสี่ยงที่ทำให้มันผ่าตัดไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีความเสี่ยงมากกว่าการผ่าตัดเสริมหน้าอกปกติอย่างไรบ้างนะครับ ผมก็แบ่งเป็นข้อๆให้เราได้ดูกันดังนี้นะครับเนาะ ข้อแรกเลยคือเนื่องจากแผลผ่าตัดมันเยอะหน่อยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะมีเลือดออกหลังผ่าตัดก็ จะเยอะกว่านิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่าตัดพวกนี้เนี่ยยังไงก็เพื่อ safety ความปลอดภัยเนี่ยเราจะใส่ท่อระบายไว้ นะครับ ทั้งสองข้างนะครับเนาะให้เลือดมัน เนื่องจากแค่ raw surface อะคือพื้นที่ผ่าตัดมันเยอะใช่ไหมครับเมื่อเย็บปิดแล้วเนี่ยโอกาสที่เลือดมันจะซึม ภายใต้ผิวหนังที่ผ่าตัดเนี่ยก็มีพอสมควรนะครับเราใส่ท่อระบายไว้นะครับเลือดก็จะออกประมาณนึงนะครับสายเนี่ยจะคลายไปประมาณสัก สองถึงสาม วันนะครับเมื่อเรียบร้อยดีก็คุณหมอก็จะดึงสายนี้ออก นะครับก็ทำให้ปัญหาเรื่องเลือดคั่งเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับข้อต่อไปที่จะต้องทราบคือ โอกาสการติดเชื้อ จะสูงหน่อยนะครับเนาะโทษครับกดเลยไปนิดนึงนะครับเนาะ แป๊บนะครับ โอกาสการติดเชื้อนะครับก็จะสูงกว่า ปกตินิดนึงนะครับเนาะ แป๊บนะครับ อ่าโอเคเนาะ โทษที สูงกว่าเท่าไหร่นะครับก็ประมาณเกือบเกือบสามเท่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ขั้นตอนการเตรียมคนไข้ผ่าตัดนะครับขั้นตอนการให้ยาปฏิชีวนะก่อนผ่าตัด เทคนิคการผ่าตัดในห้องผ่าตัดที่สะอาดเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพื่อที่ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ นะครับหลังผ่าตัดออกไปได้ดีนะครับเนาะและส่วนใหญ่คนที่ มีอายุประมาณนึงนะครับมาลดขนาดหน้าอกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีโรคประจำตัวอย่างอื่นด้วยเช่นโรคอ้วนโรคเบาหวานนะครับเนาะซึ่งก็ทำให้ความเสี่ยงของการติดเชื้อของแผลผ่าตัดมันเพิ่มขึ้นด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปกลัวจนเกินเหตุนะครับ โอกาสการติดเชื้อมันมีก็จริงแต่ก็ค่อนข้างต่ำนะครับในมือของผู้เชี่ยวชาญที่ผ่าตัดในสถานพยาบาลที่ปลอดภัยนะครับ ต่อเนาะ ปึ๊บเนาะก็เรื่องของแผลเป็นนะครับเรื่องสกาเนาะก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าใหญ่ไม่มากก็แผลประมาณนี้พอได้ใหญ่มากหน่อยก็จะเป็นรูปอมยิ้ม lollipop แผลแผลมันเยอะจริงๆใช่ไหมครับอาจต้องตัดเยอะหน่อยเป็นรูป anchor หรือสมอเรือ นะครับงั้นแผลเป็นก็จะเป็นไปตามรูปนี้เลยนะครับเนาะนี่ปัจจัยอันนึงก็คือว่าโอเค ทางคุณหมอนะครับอาจจับเย็บเนื้อเยื่อยังไงไม่ให้มันตึงไปมีการดูแลหลังผ่าตัดที่ดีใช่ไหมครับแผลเป็นก็จะน้อยประมาณนึงแต่อีก factor หนึ่งที่เป็นปัจจัยฝั่งคนไข้คือแผลเป็นที่เป็นง่ายในคนไข้บางคนเช่นคนไข้บางคนเป็นคีลอยด์ง่ายๆนะครับก็ต้องพึงเราพึงรับทราบไว้ว่า คุณจะผ่าตัดแบบนี้มันคุ้มไหมนะครับก็ต้องชั่งใจเอานะครับถ้าคุณยอมรับได้การผ่าตัดก็ดำเนินไปได้แต่ถ้าคุณยอมรับแผลเป็นไม่ได้นะครับการผ่าตัดอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้นะครับ อันถัดไปมีอะไรบ้างความเสี่ยงที่มันมากขึ้นนะครับก็คือเรื่องของ เราเรียกว่า nipple sensation ก็คือความรู้สึกที่หัวนม นะครับคือที่หัวนมเนี่ยมันจะถูกเลี้ยงด้วยเส้นประสาทเขาเรียก intercostal nerve นะครับมาทางซี่โครงเนี่ย เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หก นะครับแล้วเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกก็จะแตกเป็นแขนงของมันย่อยๆอีกเบอร์สี่มีสองอัน ห้า สองอันหก สองอันนะครับก็รวมแล้วก็คือประมาณหกเส้นย่อยนะครับที่มาเลี้ยงตรงบริเวณหัวนม แต่เนื่องจากมีการตัดเนื้อเยื่อยกกระชับแผลรอบปานนมเนี่ยก็เป็นเป็นธรรมดานะครับที่หัวนมมันจะชา มากขึ้นนะครับเนาะแล้วก็หลายๆรายนะครับ จำนวนหนึ่งนะครับที่หัวนมอาจจะชาตลอดไปเลยนะครับแล้วก็ในรายที่ยกหัวนมขึ้นสูงมากๆนะครับตัดเนื้อเยื่อออกมากๆบางทีเลือดมาเลี้ยง หัวนมได้ไม่ค่อยดีนะครับงั้นหัวนมในบางท่านอาจจะเขาเรียกนะเนื้อมันไม่ติดนะครับมันก็จะตายไป ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับเนาะนี่คือสิ่งที่คนไข้จะต้องรับทราบ ในบางรายที่ลดขนาดหน้าอกมากๆจริงๆเนี่ยบางทีอาจจะต้องมีทาง คำแนะนำอย่างอื่นให้กับคนไข้ด้วยว่าหัวนมมันจะเป็นยังไงและทางเลือกอย่างอื่นคืออะไรได้บ้างนะครับซึ่งเดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟังอีกที นะครับงั้นก็คือความรู้สึกที่หัวนมลดลงคำถามคือลดลงแล้วมันมีปัญหาอะไรนะครับบางคนเนี่ยความรู้สึกของหัวนมเนี่ยมันมีผลอย่างมากต่อ เอ่อเพศสัมพันธ์ของคนไข้คนนั้นนะครับงั้นก็ต้องเข้าใจจุดอ่อนของการผ่าตัดลดขนาดอกนี้ไว้ด้วยนะครับถ้ามันสำคัญมากๆก็คุณก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าคุณจะให้น้ำหนักอะไรมากกว่ากันนะครับ อันต่อมานะครับที่เราจะเจอได้นะครับก็คือเรื่องของ asymmetry คือเต้านมสองข้างหลังจากตัดไปแล้วเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของขนาด ได้บ้างนะครับเนาะที่ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับอันที่หนึ่งก็คือก่อนผ่าตัดบางทีเต้านมมันหย่อนคล้อยไม่เท่ากันสองเนี่ยหลังผ่าตัดออกไปแล้วต่อให้เราตัดเท่ากันนะครับแต่ว่าเนื้อเยื่อนมมันไม่ใช่กระดูกครับเป็นเนื้อเยื่ออ่อนมันก็มีโอกาสยืดหดรั้งนะครับที่แตกต่างกันได้งั้นความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คนไข้จะต้องยอมรับได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่ว่าข้างหนึ่งเบิ่มอีกข้างหนึ่งเล็กนิดเดียวนะครับอันนี้มันต่างกันเยอะเกินไปนะครับแต่ถ้าต่างกันเล็กน้อยเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับเนาะก็คนไข้ก็ต้องเข้าใจความเสี่ยงตรงนี้ ว่ามันอาจจะมีได้บ้างนิดหน่อยนะครับเนาะ อันถัดไปนะครับที่ต้องทราบเมื่อเราลดขนาดหน้าอกลงนะครับสิ่งที่มันจะต้องแลกมาคือความสามารถในการให้นมบุตรมันลดลงนะครับเพราะว่าเนื้อนมมันถูกตัดออก ตัวต่อมนมมันถูกตัดออกนะครับงั้นตัวเนื้อเยื่อที่ผลิตน้ำนมให้ลูกมันก็จะลดลงด้วยเพราะฉะนั้นเคสเหล่านี้เนี่ยถ้าเราจะมาทำลดขนาดหน้าอกจริงๆเนี่ยนะครับดีที่สุดก็คือว่าคุณมี บุตรเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปิดอู่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้มาลดได้เลยนะครับแต่ในบางกรณีเช่นเป็นเด็กสาววัยรุ่นนะครับที่มีหน้าอกใหญ่มากๆนะครับไกเกนเรียก juvenile gigantomastia นะครับ juvenile แปลว่าเด็กนะครับเนาะ giganto แปลว่ายักษ์ mastia แปลว่านมคือนมใหญ่มากในเด็กวัยรุ่นนะครับซึ่งพวกนี้นะครับมีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวัน การผ่าตัดลดขนาดหน้าอกอาจจะลดความสามารถในการให้นมนะครับแต่ก็จำเป็นนะครับเนาะ ลดความสามารถในการให้นมบุตรไม่ได้ว่าลดทั้งหมดนะครับลดบางส่วน นะครับเนาะก็คือสิ่งที่คนไข้ต้องทราบไว้ด้วยเช่นกัน นะครับและ ข้อท้ายๆแล้วนะครับก็คือมีโอกาสเป็นซ้ำได้ recurrent นะครับโดยเฉพาะโรคที่บอกเมื่อกี้นะครับ juvenile gigantomastia ต่อให้เราตัดเนื้อนมออกนะครับสุดท้ายเนื่องจากฮอร์โมนเพศหญิงก็ยังมีอยู่นะครับงั้นตัวเนื้อนมก็ยังตอบสนองต่อฮอร์โมนเพศหญิงอยู่มันก็ยังมีโอกาสกลับมาโตได้เหมือนเดิมนะครับเนาะนี่คือสิ่งที่เราต้องทราบกันไว้ นะครับงั้นสรุปความเสี่ยงดังนี้ ปับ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 นะครับเนาะ ไม่ได้เยอะนะครับแต่เป็นสิ่งที่เราจะต้องทราบไว้ไอ้สองข้อแรกเนี่ยโอกาสเจออยู่แล้วทุกๆการผ่าตัดแต่มันน้อยนะครับในมือของผู้เชี่ยวชาญนะครับแผลเป็นเยอะเพราะ แผลผ่าตัดมันเยอะนะครับโดยเนื้องานแล้วก็ถ้าคนไข้เป็นคีลอยด์ง่ายก็ต้องพึงระวังไว้ด้วยเช่นกัน nipple sensation ความรู้สึกของหัวนมก็ลดลงนะครับ asymmetry อาจจะเจอความแตกต่างของหัวนมสองข้างของเต้านมสองข้างได้บ้างเล็กน้อยนะครับเนาะแล้วก็ ที่แน่ๆคือความความสามารถในการให้นมบุตรลดลงนะครับประมาณหนึ่งนะครับและสุดท้ายในเต้านมที่ใหญ่ขึ้นนะครับในเด็กวัยรุ่นนะครับเมื่อคุณผ่าตัดไปแล้วมีโอกาสเป็นซ้ำได้อีกนะครับเบื้องต้นก็ให้ข้อมูลประมาณนี้นะครับที่ case study เนี่ยจริงๆมันมีรูปที่ลดขนาดหน้าอกนะครับพอดีมันอยู่ที่คลินิกนะครับแล้วพอดีวันนี้มันวันหยุดราชการนะครับพอดีผมไม่ได้เข้าไปที่คลินิกด้วยรูปเลยขออนุญาตตะไว้ก่อนเดี๋ยวในวันศุกร์หรือไม่ก็พุธหน้าเดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูนะครับก็ขออนุญาตโชว์รูปสวยๆของทำ breast surgery ก่อนเสริมหน้าอกธรรมดานะครับก็เดี๋ยวนี้ก็แผลผ่าตัดเนียนสวยงามนะครับเนาะกลับไปทำงานได้ไวนะครับเนาะสวยงามเป็นธรรมชาตินะครับเนาะก็มาโชว์ให้ดูกันประมาณนี้เนาะสวยงามตามท้องเรื่องเช่นเคยนะครับแล้วก็ท้ายสุดนี้ก็ DRK Collagen ก็จะออกวางตลาดเร็วๆนี้นะครับน่าจะประมาณปลายเดือนนี้น่าจะวางตลาดวางตลาดให้เห็นกันแล้วนะครับเนาะก็ยังไงก็คิดถึงบทความ DRK นะครับคิดถึงกำลังใจนะครับแล้วก็ support พวกเรานะครับผ่าน Product ตัวนี้นะครับ DRK Collagen Product ตัวแรกที่เราจะวางจำหน่ายนะครับให้ได้ซื้อได้ชิมได้ใช้กันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ